ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการปลูกชวนชมกันนิดหน่อยครับผม การปลูกชวนชมเราต้องการให้ชวนชมเรา หมายถึงว่ารากเดินได้ไวหรือว่าชวนชมเราตั้งตัวได้ไวให้กดดินให้แน่นเลยนะครับผมกดดินให้แน่นๆชวนชมที่รับไปใหม่ ก็ใน 4-5 วันแรกให้อยู่ในร่มก่อนนะให้อยู่ในร่มก่อนอย่าเพิ่งเอาออกแดด อันนี้ก็จะเป็นไม้ตัวหนึ่งอันนี้จะตัวนี้จะเป็นกระหนกนะกระหนก อันนี้เป็นไอ้บาว อันนี้จะเป็นไม้สายพันธุ์เก่าเป็นไม้สองชั้นนะอันนี้เป็นไม้ที่หายากด้วยนะ อันนี้เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียวที่ผม เอาไว้นอกนั้นไปหมด ก็ทำไม่ได้มากทำน้อย ตัวนี้เดี๋ยวที่เคยถ่ายแล้วก็ มีความสวยงาม ก็จะที่เราเสียไว้จะมีกิ่งตอเดิมงอกก็บ้างเราก็เก็บไว้ก็ได้นะเก็บไว้เพื่อเราจะเอาไว้เสียบ กิ่งใหม่นะเอาไว้ตัวใหม่มาเสียบเข้าไป อันนี้เป็นเอกมงคล ที่ถ่ายเมื่อคืนนะที่ถ่ายบ่อยก็มีต้นไหนที่มีดอกก็มาถ่าย ผมมองไม่เห็นนะแสงสะท้อนมันก็ถ่ายไป แดงลงซับต้นนี้ แต่ก็สวยมาก นี่เป็นเอกมงคลอันนี้ปลูกเป็นคู่นะปลูกเป็นคู่ กดดินให้แน่นๆแล้วก็อย่าลืมให้น้ำเช้าเย็น นี่เป็นชั้นเดียวแดงตัวเก่า อันนี้เป็นสายของเรนโบว์นะ ตัวนี้เป็นไม้ที่ดัดแปลงสายพันธุ์ เป็นแดงครับ ตัวนี้เป็นโชกุนกับ บัวชมพูนี่ต้นเดียวกันหมายถึงว่าสองต้นนะครับปลูก แบบนี้ก็ได้นะมีกระถางใหญ่ก็ลงใส่ด้วยกันไป จะใช้ ยาง บอกว่าสัตว์ไหม จะใช้คนละสีหรือว่าสีเดียวกันก็ตามแต่หรือว่าเรามีสามต้นอย่างนี้เราเอาตัวนี้เข้าไปด้วยนะเอารวมเข้าไปด้วยก็จะมีมิติ หรือเราต้องการ มีกระถางใหญ่เราใส่ไปสี่ต้นแบบนี้ เราก็ใส่ไปเลย เราจะใส่ เรามีกระถางใหญ่เราจะใส่4-5 ต้นใส่เข้าไปเลย ก็ ไม้เหล่านี้ก็จะ สามารถเลี้ยงลำต้นของใครของมันนะ ว่าพูดถึงไหมนั่นแหละ <laughs> พูดให้ถูก โอเคมาเท่านี้ครับผมจะได้เตรียมตัวอาบน้ำ เตรียมรถออกเดินทางแล้วครับผมจะพาแม่ไปโรงพยาบาลไปนอนที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้ผ่าตัดครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ